ผมจะมาสอนวิธีการ โปรเกมครับหรือว่าโหลดเกมใน YouTube นะครับเข้าไปใน YouTube เลยนะครับ
ลูกจะประวิงเวลาไปเรื่อยๆคุณพ่อไม่บังคับขืนใจลูก
เข้าเลยครับ
ก็เป็นพระคุณแล้วขอรับ
ผมจะเกมที่ผมใช้ได้ครับเกม Subway ครับ น่าแจก
เว้นเสียแต่
เกม
แม่เจ้าก็คงจะไม่บังคับขืนใจเจ้า
Subway แจกเกม
เพราะเรียนหาต้องห่วงไป
เกม สอนยูโปรนะครับ เข้าเลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปครับ
นางน่าเกลียดนักหรือ
ตอบครับ
แต่ก็มีใช้ความผิดของตนเอง
กดไปตรงไอ้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงที่มันกลับไปกลับไปกดไป
จะประวิงเวลาอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
กดไปครับ
แม่การะเกดเป็นนางเชื้อนวลใหญ่
นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้
ก็เพราะลูกประวิงเวลาอยู่
ไอ้ตรงสีฟ้าๆเนี่ยตรงสีฟ้าๆนะครับไอ้ตรงสีฟ้าๆนะครับกดเข้าไปเลย
อายุนางล้นยี่สิบปีไปแล้ว
ยกไปเลยนะครับ ตรงสีฟ้า
เขาลือไปถึงสามบ้านแปดบ้าน เห็นใจนางบ้างหรือไม่
นะครับ ก็ไอ้ตรงสีเขียวๆนะครับเนี่ยไอ้ตรงสีเขียวๆเนี่ยเข้าไปนะครับ เริ่มแล้วมันก็จะเริ่มการดาวน์โหลดครับเนี่ยแล้วรอให้เนี่ย ให้
เกลียดแสน
เต็มนะครับ นะครับ ก็ตัดต่อไปเนี่ย เนี่ยมันได้แล้วครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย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 ไอ้ตัวสีเขียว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 เนี่ยนั่นนะกดเข้าไปเลยกดเข้าไป กดเข้าไปครับ เดี๋ยวก่อน กดเข้าไปเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ ข้างล่างสุดนะครับ เนี่ยแล้วก็กดไอ้ตรงการตั้งค่านะครับกดไปเลยครับ การตั้งค่านะครับ แล้วกดไปตรงแหล่งที่ไม่รู้จักนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็กดตกลงนะครับกดเลย แล้วก็กดถัดไปแล้วกดติดตั้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอ รอสักแป๊บนึง
นางคนนี้ได้เป็นอันขาดขอรับ
ครับมันก็ได้มาแล้วครับนี่ครับเนี่ยตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับก็ได้ไปแล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ว่ามันจะเป็นโปรจริงหรือไม่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ
เจ็บใจเหลือเกิน
เดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้
เอาโทษนางไม่ได้ ทั้งที่รู้เต็มอกว่านางผิด
ก็ดูเองนะครับ
คุณพี่
โปรแน่นอนครับ
คุณพี่รีบเอาผิดนางสิเจ้าคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าสุดแสนจะแค้นใจกับนาง นางหน้าด้านหน้าทนเหลือเกิน
มีหนทางไหมขอรับคุณพ่อ
รอสักหน่อยแป๊บนึง
มีสิเจ้าค่ะ
รอสักหน่อยนึงครับ
มนต์กฤษณาการีไงเจ้าค่ะ
เบาเสียงหน่อยนะครับ เสียง ครับจะดูครับโปรจริงหรือไม่โปรครับ โหลดใน YouTube ครับ โหลดใน YouTube
สนับสนุนโดย
โหลดในของซุปของแท้นะครับ
ชุดชั้นในกุลสตรี
ดูครับ ดูมาก็รู้แล้วนะครับสเก็ตบอร์ดนี่สองกว่าสองล้านกว่านะ กุญแจนี่ ดูครับกุญแจ มีตัวครับ ครับดู skin ครับ skin legend นะครับ ตัวชิมะผมชอบมากเลยครับ นะครับ
รู้ไหมคะว่ารอยแผลเป็นแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยมันมีหลายแบบ
นะครับ
แต่ไม่ว่ารอยแบบไหนก็ไม่มั่นใจ Smooth E Cream เพราะมี
นะครับมันน่าจะเป็นตัวกีตาร์นะครับ
Centella Extract ช่วยลดเลือนรอยได้ง่ายๆ บอกลารอยแผลที่เคยเป็น เชื่อพี่ ของเขาดีจริงๆ
นี่ครับ
Smooth E Cream
ตัวกีตาร์ดูครับ
คงความหอมสดชื่น แม้หลังหกโมงเย็น
นี่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ